คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สวัสดีค่ะนะคะท่านผู้ชมนะคะ ตามต่อนะคะหวยลาวงวดวันที่ยี่สิบเก้านะคะ ตรงกับวันจันทร์นะคะสำหรับงวดที่ผ่านมาเนาะนะคะท่านผู้ชม หลุดนะคะ หลุดไปหนึ่งแต้มนะคะ เจาะสามสี่นะคะห้าสามสี่เนาะนะคะสำหรับงวดวันที่ยี่สิบหกที่ผ่านมา งวดนี้แก้มือใหม่นะคะท่านผู้ชมมาเข้ากับตามสูตรเนาะ อ่ารุ่นต่อนะคะ เลขเด่นงวดมันอ่าตรงกับวันจันทร์นะคะท่านผู้ชมเนาะอันนั้นงวดมันหันกับไม้สรุปโค้งสุดท้ายก็เจาะแต่เก่าซีนะคะท่านผู้ชมเนาะซีกับมาอยู่แต่ว่าก็คือมาหลายค่ะแค่เนาะซีก็ได้ พอที่นี่มันวันจันทร์จะวันจันทร์นี่นะคะท่านผู้ชมบ่รู้ว่าจะมาหรือบ่มาเนาะเขาก็วิเคราะห์หวยไปไปนำนะคะท่านผู้ชมเนาะสำหรับ เก้าเนาะนะคะท่านผู้ชมอ่ะ เก้ากับแปดนะคะ เอาเรียงในตารางนี่แหละนะคะ ตามสูตรนะคะ อะไรกันบ้าง มีสี่นะคะ นี่นะคะท่านผู้ชมสำหรับอ่ะเลขสูตรนะคะที่นี่ก็จะไปตามพละเลาะๆพรุ่งนี้นะคะท่านผู้ชมเนาะจึงจะลงสูตรของเซียนแต่ละเซียนนะคะ สูตรตำอิดพ่อเฮงนะคะบ่เขาเด้อนะคะท่านผู้ชมงวดนี้เนาะเฮาก็เป็นกำลังใจให้สูตรตำอิดคือเก่านะคะบางเทื่อเพิ่นอาจเพิ่งจะหลุดไป ส่วนสูตร ของเซียนใบนะคะก็เข้าสี่สี่เต็มเต็มเนาะนะคะท่านผู้ชม อ่ะ เฮาก็ไปรุ่นตามต่อนะคะ ของแต่ละเซียนเนาะนะคะท่านผู้ชมว่าเลขเด่น อ่าเลขเด่นเลขวิ่งของเพิ่นนะคะงวด อ่าจะได้ตัวใดนะคะส่วนส่วนส่วนของสูตรเอสนี่นะคะท่านผู้ชมงวดนี้มาเก้า เก้ารองศูนย์นะคะนี่ จะมาบ่นอกบาทีเนาะนะคะท่านผู้ชมเท่ากับ ตามสูตร เอาเก้าเก้ารองศูนย์นะคะ อ่า ไม่ค่อยสว่างปานใดละ เมื่อที่แล้วก็เฉียดไปเต็มเดียวนะคะท่านผู้ชม ส่วนเด่นสุดๆก็บอกอ่ะ สี่ เดี๋ยวเอ็ดมินไปไล่ย้อนหลังอีกกันเด้อนะคะท่านผู้ชมย้อนหลังกับเขาดีอยู่เด้แต่ว่าเขาบ่เบิดสุดโตเนาะแต่ว่างวดนี้มันคือมีแต่แต่เก่า เก่ากับ เก้ากับแปดนะคะท่านผู้ชม กับศูนย์เนาะประมาณนี้นะคะท่านผู้ชมนะคะ มีไอแอดมินจับให้นี่หกคู่เด่นเท่านั้นนะคะท่านผู้ชมแต่ว่าก็สิไปสรุปอีกที่นึงแล้วค่ะท่านผู้ชมอ่ะ ก็ไปรอเบิ่งเลขเซียนแต่ละเซียนก่อนนะคะมื้อนี้ก็ ลายมือนะคะจะฮอดวันจันทร์เนาะนะคะ สำหรับแนวทางนะคะงวดนี้ก็บ่หลายตัวแล้วนะคะ เก้าศูนย์ เก้าศูนย์นะคะแปดเก้า คือบอกเก่าแปดคือแปดเก้าอ้าวตาม เด่นเก่าเนาะนะคะ ส่วนสำหรับเลขเด่นนี่อันนี้อันนี้เห็นเอาตามสูตรนะคะสูตรไหลเวียนนะคะกับเขาดีงวดมันหันกับเขาเขาซี่เขาหาเขาหกแต่ว่าจับว่าจับหกนะคะไปจับ ไปจับสี่กับสามนะคะท่านผู้ชมก็เลยอันผาดไปเนาะ วันนี้ก็เอาเต็มสูตรเต็มสูตรกับบางเทื่อกับเขาแนวทางเนาะนะคะท่านผู้ชมส่วนมากเด่นนี่เด้อตัวเด่นตัวรองนะคะ รองศูนย์ นะคะท่านผู้ชม ส่วนตัวเลขอัน ตัวเลขที่น่าจะมาเด้อนะคะท่านผู้ชมส่วนมาก เก้า เก้า มีเจ็ดมีเก้ามีศูนย์ก็อยู่ในตารางนะก็เข้าสูตรพอดีเนาะนะคะเขาก็ ท่านผู้ชมที่มีตัวเลขเด่นๆนะคะก็ลองวิเคราะห์เบื้องก่อนนะคะท่านผู้ชมว่าตัวเลข อ่า น่าจะมาบ่นะคะท่านผู้ชมเนาะส่วนสำหรับเก่าขึ้นมาหลายเก่าก็มาอีกแล้ว สี่เก้านะคะ เมื่อมันหันกับกับตองสี่เนาะนะคะ เอาสี่เก้าคือสองค่ะ สี่เก้าโอ้เจ็ดเก้าโอ้ยนะคะ สูตรก็มีเขามีหลุดนะคะท่านผู้ชมก็ โปรดใช้วิจารณญาณนะคะในการรับชมด้วยนะคะท่านผู้ชมนะคะ อันเร็วทางงวดวันที่ยี่สิบเก้านี่ตรงกับวันศุกร์เลยนะคะท่านผู้ชมโอ้ยตรงกับวันจันทร์เนาะหัวผิดนะคะโอ้ยอีกแล้ว แต่สำหรับเลขเรียนก็มีเก่านะคะเก้ากับแปดนะคะ ศูนย์นี่ก็จะเรียนหน่อยอยู่แต่ว่าศูนย์นี่ก็คือมันเข้าในสูตรก็ต้องเอาตามสูตรซะก่อนเด้อนะคะท่านผู้ชม นะคะเอาไปวิเคราะห์เบิ่งซะก่อนนะคะกับตัวเลขที่ว่าที่ท่านผู้ชมเราชื่นชอบบ่นะคะอ่ะนะคะ อีกตัวหนึ่งนะคะตัวนี้ก็หามผาดเด้อนะคะท่านผู้ชมแปดเจ็ดนี่นะคะ เลขสวยนะคะท่านผู้ชม นี่นะคะ หกคู่เด็ด หกคู่เด่นนะคะท่านผู้ชม ก็คือนี่แหละบวงกลมไว้นะคะท่านผู้ชมในเก้าศูนย์ นะคะ อันนี้ก็เป็นเป็นตามสูตรนะคะเจ็ดสี่นะคะ เจ็ดสี่สี่เก้า มีสามคู่เด่นนะคะที่แอดคัดออกที่ว่าเด่นสุดๆส่วนตัวร่องเด้ออันนี้ก็เป็นประกาศสีน้ำเงินนะคะท่านผู้ชมชื่นชอบนะคะ นี่ เก้าศูนย์แปดเก้านะคะเจ็ดสี่นะคะสี่เก้านะคะเจ็ดเก้าแปดเจ็ดเนาะสำหรับเด่นสุดๆนะคะก็มีเก้าศูนย์สี่เก้า เจ็ดหกนะคะส่วนชุดซ้ำตัวนี้แอดมินกลับไปคัดคัดเอาเป็นเอาตามสูตรไล่สูตรนี้เลยนะคะท่านผู้ชม เอาแปดเก้าศูนย์นะคะแต่ว่าเน้นสุดๆนี่นะคือศูนย์เก้าเก้าศูนย์นะคะอันกลับไปก็ดีเด้อตัวนี้เด่นกว่าหมู่ นี่ เด่นสุดๆนะคะ ก็คือศูนย์เก้าเก้าศูนย์ นี่นะคะ เด่นสุดๆศูนย์เก้าเก้าศูนย์ ส่วนตัวร่องนะคะส่วน สาม ส่วนตัวเลขสามตัวนะคะที่แอดมินจำได้ก็มีแปดเก้าศูนย์นะคะเด่นสุดๆเด้อนะคะสำหรับงวดนี้นะคะท่านผู้ชมชื่นชอบบอกก็ เอาไปเป็นแนวทางนะคะมีอยู่แค่สองคู่เด่นนะคะแล้วก็จับหกตัว นี่นะคะประมาณนี้นะคะท่านผู้ชม อ่ะท่านผู้ชมชื่นชอบก็แคปหน้าจอไว้เป็นแนวทางนะคะ ในงวดวันจันทร์วันที่ยี่สิบเก้านะคะท่านผู้ชมเนาะตรงกับวันจันทร์นะคะ อ่ะ ชอบก็ตามนะคะ แต่ว่าแอดมินกับวิเคราะห์ให้แล้วนะคะมาเก้ากับศูนย์เนาะนะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทางนะคะ อ่ะ ก่อนจะลงทุนก็จะมีความเสี่ยงสูงนะคะก็พิจารณาคัดกรองเมื่อให้ดีๆสักก่อนเด้อนะคะท่านผู้ชมนะคะสำหรับเลขแต่ละเซียนนะคะท่านผู้ชม เพราะว่าเลขเซียนอ่าท่านผู้ชมก็มัก บางคนก็เขาไปชมเบิ่งเนาะว่าเออเลขมันมามันมา ตัวใดนะคะท่านผู้ชมอ่ะ ขอ เอฟ ซี เข้ามารับชมมีโชคมีลาภเฮงเฮงปังปังรวยๆนะคะแอดก็จะไปตามหาเซียนนะคะ เซียนใบ สูตรตำยิดพ่อเฮงนะคะท่านผู้ชม สวัสดีค่ะนะคะ